สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่ งานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ของจังหวัดอุบลราชธานีครับ พามาดูต้นเทียนสวยๆขบวนแห่ ยิ่งใหญ่มาก แต่ละวัดแต่ละอำเภอ ผู้คนก็ นักท่องเที่ยวมาจากทั่วสารทิศ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ นี่ผม หลบจากจุดศูนย์กลางมานะ เพราะว่าอยู่ตรงกลางนี่คนเยอะมากเลย
ลำต้นเทียน รองรับต้นเทียนด้วยราชรถเทียมงา
แล้วก็เสียงดังมาก มีเครื่องเสียงเปิดแล้วผมเลยหลบออกมานี่
เรื่องราวมหาเวสสันดรชาดกรองรับต้นเทียน
ไกลพอสมควรแล้วก็
ดอก และมีแท่นบัว
เดิน
บัวงา
ดูมาเรื่อยๆ
รองรับอีกชั้น
ดูสิ
กว้าง
ผมเดินจนเหนื่อยแล้วเนี่ยย
รองรับ 100 เซนติเมตรั
งดูไม่หมดเลยอะ
ความสูง 70 เซนติเมตร บัว
แต่ละวัดแต่ละหน่วยงานนี่จัดมี
กว้าง 2.50 เมตร ยาว 8 เมตรของตัวรถประมาณ 10 เมตร
ขบวนที่ โอ้โหอลังการมากเลย
ความยาวของต้นเทียนอำเภอม่วง
ที่สำคัญก็คือ
30รวมส่วนที่ยื่นออกยาวประมาณ
มันทำด้วยเทียนน่ะ ทุกคน
12 เมตรหน้ายาว
ก็คืองานฝีมือมากๆเลย ดูสิอย่างตรงเนี้ย
3 ส่วนหน้า
เป็นเทียน
เป็นนางกินรี
อาจจะไม่ทั้งหมดอะแต่ว่ามันแบบว่า
ซึ่งเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์
มีรายละเอียดเยอะมากอะ
ร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์
ดูสิ
ท่อนล่างเป็นนกมีปีกบินได้
ลายไทยนี่เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนี่
ตามตำนานเล่าว่า
แบบ
อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์
สุดยอดอะ
บนเขาไกรลาสและเทพนม
อลังการสุดๆอะ
พร้อมด้วยเหล่าบริวาร
ก็จะบอกเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆใน
ส่วนด้านข้างทั้งซ้ายและขวา
มันก็เป็น
เป็นพญานาคราช
วรรณคดีบ้าง
ตามความเชื่อช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลโชคลาภความอุดมสมบูรณ์
ถ้าจะดูให้ออกก็ต้องมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์นิดนึง
ความสำเร็จในชีวิต
แล้วรูปต่างๆนี่มันหมายถึงอะไร
ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และสามารถคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภยันตรายต่างๆได้
นี่ผมจะพาเดินดูเรื่อยๆแล้วกันนะ เท่าที่เดินได้แล้วจริงๆผมว่าจะไลฟ์สดอะ
พร้อมป้ายชื่อ
แต่สัญญาณผมมันไม่ดี
อำเภอม่วง30
สัญญาณเน็ตผมไม่ดี ไลฟ์ไม่ได้เลย
ส่วนต่อมาเป็นเรื่องราวมหาเวสสันดรชาดกกันที่สาม
เนี่ยดู
ทานกัน มหาเวสสันดรชาดกเป็นชาดกที่มีความสำคัญมากกว่าชาดกอื่น
แต่ละ ก็จะมี แต่ละวัดแต่ละอำเภอ
เพราะพระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญบริบูรณ์ในพระชาตินี้
อ้าวหลุดแล้ว
โดยเฉพาะทานบารมี
อำเภออะไรเนี่ย นาจรวย
ทรงบริจาคทรัพย์สิน
นี่ของอำเภอนาจรวย
ช้างม้าราชรถให้แก่พราหมณ์ทั้งสี่แล้วเสด็จเดินเข้าป่าพร้อมกับพระนางมัทรีและกัณหาชาลี
เดี๋ยวพาไปดูอำเภอ อันนี้ รู้สึกว่าจะใหญ่มาก
4. ส่วนกลาง พระพุทธเจ้าเปิดโลก เป็นเหตุการณ์สำคัญในพุทธศาสนา
อันนี้อำเภอม่วง 30
ที่เล่าถึงการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นี่เมืองอุบล
เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
เดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับไปอีกฝั่ง
โดยมีบันไดสามบันได คือบันไดทอง บันไดเงิน และบันไดแก้ว เป็นสื่อในการเสด็จลงมายังเมืองสังกัสสนคร หลังจากทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดา ในวันนั้น
นี่น่าจะสุดแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเดินย้อนกลับไป
โลกทั้งสาม สวรรค์ โลกมนุษย์ และอบายภูมิ ได้ถูกเปิดให้มองเห็นกันได้ ด้วยพุทธานุภาพ เพื่อให้ผู้คนได้เห็นความเป็นไปของโลก และนำไปสู่การทำความดี 5. ส่วนหลัง เป็นพระพรหมนั่งบนหลังพญาหงส์
แต่ละคลิปผมจะถ่ายสั้นๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวไปอัพโหลดลำบากเพราะว่า
ซึ่งเป็นพาหนะของพระพรหม โดยหันหน้าเหินไปทางด้านหลัง
<laughs> นี่ 3นาทีของผมนี่ยังใช้เวลานานมากเลย
เป็นการปิดท้ายละครต้นเทียน รวมตัวละครบนรถบรรทุกทั้งเล็กและใหญ่ประมาณกว่า 30 สัตว์
เดี๋ยวมาสุดตรงสาวอุบลรอรักนี่แล้วกันครับ
และ
เพลงโปรด
เทพพระพุทธเจ้า
ของ
มีขนาดเท่า
คนคิดถึงอุบล
ประมาณ 170 เซนติเมตร
สวัสดีครับ
6
อุบลราชธานี
ไปพระ ส่งรถ